สวัสดีครับทุกๆคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในตอนนี้เป็นเรื่องของฟิสิกส์ของอาวุธปืนครับ ว้าว ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะ แต่ก่อนอื่นต้องขออธิบายหน่อยนะครับว่า เนื้อหาในตอนนี้ เป็นสารคดีที่มุ่งเน้นที่การให้ความรู้ในแง่ของการใช้หลักฟิสิกส์เพื่ออธิบายกลไกการทำงานของปืนครับ และขอเน้นย้ำนะครับว่า อาวุธปืนเป็นสิ่งอันตราย และการใช้งานนั้นต้องเป็นผู้ที่ได้รับการฝึกฝน และเรียนรู้มาอย่างดีแล้ว ทั้งในเชิงการปฏิบัติจริง และในทางกฎหมายนะครับ อาจารย์ครับ เรื่องอาวุธปืนนี่มันใช้หลักฟิสิกส์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับ
ที่จริงแล้วในเรื่องอาวุธปืนนี่เราก็ใช้หลักฟิสิกส์ในการทำงานอยู่มากพอสมควรเลยนะครับ เราลองมาดูกันดีกว่าครับ ว่าเรื่องอาวุธปืนที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไร และหลักฟิสิกส์เรื่องไหนบ้างที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับวิวัฒนาการด้านต่างๆของอาวุธปืน ส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดของอาวุธปืนก็คงจะเป็นดินปืนนั่นเองครับ ซึ่งมีหลักฐานว่าชาวจีนเป็นผู้คิดค้นขึ้นเป็นชาติแรกในโลก เมื่อประมาณศตวรรษที่ 9 แต่ว่าในช่วงแรกนั้นการใช้งานดินปืนจะออกไปทางการสร้างบรรพบุรุษของจรวดมากกว่าครับ ซึ่งหน้าตาก็คล้ายๆกับบั้งไฟของเรานั่นแหละ จนกระทั่งศตวรรษที่ 12 ถึงจะมีหลักฐานว่ามีการประดิษฐ์อาวุธปืนขึ้นใช้งานเป็นครั้งแรกในโลกครับ หลักการทำงานที่สำคัญที่สุดของปืนก็คือหลักอนุรักษ์โมเมนตัมนั่นเองครับ ถ้าเรากำหนดให้โมเมนตัมรวมก่อนการยิง เท่ากับโมเมนตัมรวมหลังการยิง และก่อนการยิงนั้นทั้งระบบอยู่นิ่งกับที่ ดังนั้นความเร็วของทั้งปืนและกระสุนจะเป็นศูนย์ นั่นคือโมเมนตัมรวมควรจะมีค่าเป็นศูนย์นั่นเอง เราลองมาดูสมการการอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงเส้นนี้กันนะครับ ถ้าผมให้ PG คือโมเมนตัมของปืน และ PB คือโมเมนตัมของลูกปืน ผลรวมของทั้งสองปริมาณนี้จะต้องเท่ากับศูนย์ทั้งก่อนและหลังการยิง และเราทราบว่าถ้าเราสามารถหาโมเมนตัมได้จากมวลคูณด้วยความเร็วนั่นคือ P เท่ากับ mv เมื่อ m คือมวลของวัตถุ และ v คือความเร็วของวัตถุ เราเลยสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ว่า mg vg บวกด้วย m b v b เท่ากับ 0 เมื่อ mg คือมวลของปืน vg คือความเร็วของปืน mb คือมวลของกระสุนปืน และ vb คือความเร็วของกระสุนปืน แน่นอนครับว่า ถ้าหากจะให้ผลรวมเป็นศูนย์ได้นั้น ปริมาณทั้งสองนี้น่าจะมีเครื่องหมายตรงกันข้ามกันใช่ไหมครับ เราแน่ใจได้ว่ามวลของทั้งปืนและลูกปืนไม่น่าจะเป็นศูนย์หรือติดลบแน่ๆ ดังนั้นปริมาณที่น่าจะมีเครื่องหมายตรงกันข้ามกัน ก็น่าจะเป็นความเร็วนั่นเองครับ เราสามารถบอกได้ทันทีเลยว่าเนื่องจากความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ ดังนั้น ถ้าหากความเร็วมีเครื่องหมายตรงกันข้ามกัน ก็คือมีทิศตรงกันข้ามกันนั่นเอง ซึ่งในที่นี้ก็แปลว่า หลังจากที่เรายิงปืนแล้ว เมื่อลูกกระสุนวิ่งออกไปจากกระบอกปืน ตัวปืนเองก็จะมีความเร็วในทิศทางตรงกันข้ามกันด้วย เพื่อรักษาโมเมนตัมไว้ให้คงที่เสมอ ทีนี้เราลองนึกดูจากสมการกันนะครับ ว่าถ้าเผื่อมวลของปืนและกระสุนมีค่าไม่ต่างกันมากนัก ผลน่าจะเป็นอย่างไร ใช่แล้วครับ ผลก็น่าจะเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ในสมัยโบราณ เราเลยต้องออกแบบปืนใหญ่ให้มีมวลมากกว่าลูกปืนที่มันจะยิงออกไปได้ ให้มากๆเข้าไว้ เพื่อให้ความเร็วของปืนมีค่าน้อยๆลงนั่นเองครับ
โอ้โห ปืนใหญ่สมัยก่อน คงจะใหญ่โตและหนักหน้าเกรงขามมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ แต่ที่จริงแล้วความแม่นยำก็ยังไม่ค่อยดีนักหรอกนะครับ เพราะในสมัยก่อนเราใช้วิธีใส่ดินปืนเข้าไป แล้วก็ตามด้วยลูกปืน ดังนั้นปริมาณของดินปืนก็จะเป็นตัวกำหนดแรงที่จะส่งลูกปืนออกไปด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าลูกปืนก็จะเคลื่อนที่ไปเป็นวิถีโค้ง ตามแบบที่พวกเราน่าจะรู้จักกันดี คือการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นั่นเอง โดยที่ยังมีปัจจัยอื่นๆอีก เช่น มุมในการยิง ซึ่งคงจะไม่ขอกล่าวถึงในตอนนี้นะครับ พอมนุษย์เราเริ่มมีเทคโนโลยีในการประดิษฐ์ปืนที่มีขนาดเล็กลง เพื่อให้สามารถพกพาไปในการสงครามได้สะดวกขึ้น ปัญหานี้ก็ยังตามมาอยู่ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่ลูกกระสุนวิ่งออกไปจากลำกล้องนั้น ก็จะกลายเป็นการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้ง หรือโปรเจกไทล์ทันที
แล้วการเคลื่อนที่แบบ projectile ของลูกกระสุนปืนนี่ มันก่อให้เกิดปัญหายังไงกันครับ
ถ้าเราลองนึกดูดีๆนะครับ กราฟีน ว่าทันทีที่ลูกปืนถูกยิงพ้นจากปากกระบอกไปนั้น จะมีแรงโน้มถ่วงมากระทำกับลูกกระสุนปืนทันที โดยระยะเวลาที่ลูกกระสุนตกลงสู่พื้น จะสามารถคำนวณได้ง่ายๆ จากระยะความสูงจากปากกระบอกปืนถึงพื้นครับ เพราะที่จริงช่วงเวลานี้ ก็จะเท่าๆกันกับเราปล่อยลูกกระสุนนั้นให้ตกลงสู่พื้นแบบปกติ หรือที่เราเรียกว่า free fall เลยทีเดียว กราฟีนเริ่มเห็นปัญหาหรือยังครับ ว่าถ้าหากกระสุนเรามีความเร็วต้นไม่มากพอ กระสุนเราก็จะตกลงมาในแนวดิ่งมากเกินไป ก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายทำให้เรายิงไปได้ไม่ตรงเป้า ซึ่งทางแก้ก็คือ เราต้องทำให้ลูกกระสุนมีความเร็วต้นมากที่สุด โดยการใส่ดินปืนเข้าไปเยอะๆ ซึ่งก็จะมีผลกระทบด้านอื่นๆ เช่น แรงถีบกลับจากการอนุรักษ์โมเมนตัมตามที่ได้กล่าวไปแล้ว หรือแม้แต่การตั้งศูนย์ที่ใช้เล็งเพื่อทำการแก้ค่าเหล่านี้ไปด้วย โดยการตั้งปากกระบอกให้เชิดขึ้นเล็กน้อย เพื่อชดเชยการตกลงของกระสุนตามระยะทางต่างๆ ซึ่งก็มักจะมีใช้ในปืนที่ต้องการความแม่นยำสูง ในการยิงให้ได้ระยะไกลๆ เช่น ปืนยาวของพลแม่นปืนหรือที่เราเรียกว่า sniper นั่นเองครับ นอกจากการใช้การปรับศูนย์หลังของปืนแล้ว ปกติในกล้องเล็งระยะไกลก็จะมีมาตรบอกระยะเช่นดังในภาพนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าจุดที่เราต้องใช้เป็นจุดเล็งด้านหลัง จะค่อยๆต่ำลงเรื่อยๆ ถ้าเราทำการเล็งเป้าหมายที่อยู่ในระยะไกลๆออกไปมากขึ้น ซึ่งนั่นหมายความว่าปากกระบอกปืนของเราก็จะต้องเชิดสูงตามขึ้นไปด้วย เพื่อทำการแก้ค่าการตกลงแบบโปรเจกไทล์ของลูกกระสุนนั่นเองครับ และถ้าเราสังเกตให้ดีๆ จะเห็นว่าเรามีการระบุชนิดของกระสุนที่ให้ใช้ไว้ด้วยนะครับสำหรับกระสุนธรรมดานั้นจะได้ระยะไม่ไกลเท่ากับกระสุนแบบแมกนัม ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่ากระสุนที่เราเรียกว่าแมกนัมนั้นจะมีดินปืนมากกว่ากระสุนปกติด้วยนั่นเองทำให้ความเร็วต้นของลูกปืนมีค่ามากกว่ากระสุนปกติ และสามารถเดินทางไปได้ไกลกว่าในระยะเวลาที่เท่าๆกันครับ
งั้นถ้าเรายิ่งใส่ดินปืนเข้าไปเยอะๆ เราก็จะยิงได้แม่นขึ้นใช่ไหมครับ
ที่จริงก็มีอีกหลายอย่างที่ทำให้เราพัฒนาอาวุธชนิดนี้ได้ค่อนข้างมาก ถ้าเทียบกับตอนที่มนุษย์เราพัฒนาปืนขึ้นมาใช้ใหม่ๆนะครับ กราฟีนเคยดูหนังสมัยก่อนที่มีทหารยืนเรียงแถวหน้ากระดานมาหยุดห่างกันไม่กี่สิบเมตร แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาผลัดกันบรรจุกระสุนใส่ปืนทางปากกระบอกแบบที่เราเรียกกันว่าปืนคาบศิลาหรือมัสเก็ต แล้วก็ผลัดกันยิงใส่กันไหมครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเขาทำแบบนั้นกัน แล้วยิงกันแต่ละทีคนก็ล้มลงไปทีละไม่กี่คน หรือเวลาที่เราดูหนังว่าเขามีการดวลปืนกัน โดยการหันหลังชนกัน แล้วก้าวไป10 ก้าวก่อนที่จะหันมายิงใส่กันทำไมโอกาสตายกันทั้งคู่ ถึงได้มีไม่มากนัก
นั่นน่ะสิครับ ทำอย่างนี้ไม่ตายกันหมดเหรอครับ
เพราะที่จริงปืนสมัยแรกๆ มันไม่แม่นอย่างแรงเลยล่ะครับ เพราะสาเหตุหลักๆก็คือการที่กระสุนวิ่งออกไป มีโอกาสวิ่งไปไม่เป็นเส้นตรงจากปากกระบอกปืนมีสูงมาก ลองดูในรูปนี้นะครับ ปืนสมัยก่อนที่ใช้ลูกปืนแบบกลมๆ หยอดลงไปทางปากกระบอก จะมีลำกล้องที่ไม่แน่นมาก เพื่อให้ลูกปืนสามารถวิ่งผ่านลำกล้องออกมาได้ไม่ลำบากมากนัก และผิวด้านในก็จะเป็นลำกล้องเรียบๆ พอลูกกระสุนวิ่งออกมา ถ้าหากวิ่งไม่ตรงทาง หรือลำกล้องปืนไม่ยาวเพียงพอที่จะบังคับลูกให้วิ่งไปเป็นแนวตรงได้ดี พอออกจากลำกล้องปืน ก็จะวิ่งเบี้ยวไปจากทิศทางที่เราต้องการ พวกปืนคาบศิลาแบบสั้นๆ ถึงได้ไม่แม่นเอาเสียเลยไงครับ
แล้วเขามีวิธีแก้ยังไงครับอาจารย์
วิธีแก้นี่มีหลักฐานปรากฏชัดเจนมากที่สุด ก็เกิดขึ้นในสงครามกลางเมืองอเมริกาครับ ซึ่งทำให้ปืนมีอานุภาพมากขึ้นเยอะ ทั้งในเรื่องของระยะการยิงและความแม่นยำ ก็เลยมีทหารตายกันมากเลยทีเดียว โดยปัจจัยหลักๆในตอนนั้นก็คือการพัฒนาให้ภายในลำกล้องปืนมีลักษณะเป็นเกลียว ที่เราเรียกว่าไรเฟิลและก็ทำให้ปืนที่มีลักษณะแบบนี้ถูกเรียกว่าเป็นปืนไรเฟิลนั่นเองครับ ใครนึกภาพไม่ออก ลองดูในภาพนี้นะครับ การทำให้ภายในลำกล้องมีลักษณะเป็นเกลียว แล้วทำให้กระสุนมีขนาดที่โตขึ้นมาแน่นพอดีกับลำกล้องทำให้ในการยิงออกไปแต่ละครั้งนั้น กระสุนจะหมุนควงรอบตัวเองไปตลอดการเคลื่อนที่ ซึ่งมีข้อดีหลายประการ ข้อแรก คือแรงดันกระสุนออกไป จะมีมากกว่าปืนแบบที่กระสุนกลมๆหลวมๆ ซึ่งทำให้แรงดันเสียไปจากช่องว่างรอบๆตัวกระสุนกับปากกระบอกปืน ข้อที่ 2 คือความไม่สมมาตรต่างๆของหัวกระสุนจะถูกเฉลี่ยไปรอบๆแบบเท่าๆกัน ขณะที่หมุนควงไปทำให้การเดินทางยังคงเป็นเส้นตรงในแนวเดิมตลอด หรือที่จริงถ้าจะกล่าวให้ถูกต้องตามหลักฟิสิกส์จริงๆก็คือ การหมุนควงของลูกกระสุนนั้นทำให้เกิดโมเมนตัมเชิงมุม หรือ angular momentum ที่มีทิศไปตามแกนหมุน ซึ่งในที่นี้ก็คือทิศทางที่ลูกกระสุนวิ่งเข้าไปในอากาศนั่นเอง แน่นอนครับว่าโมเมนตัมเชิงมุมนี้ก็เป็นอีกปริมาณหนึ่งที่ถูกอนุรักษ์โดยระบบ หรือพูดง่ายๆก็คือ เราทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ยาก ดังนั้น การหมุนของลูกกระสุนก็เลยทำให้ทิศทางของลูกกระสุนนั้น มีความคงที่มากขึ้นด้วยนั่นเองครับ ซึ่งถ้าจะว่ากันไปแล้ว หลักการอันนี้ เราใช้กันมาตั้งแต่สมัยที่เราใช้ธนูแล้วล่ะครับ โดยขนนกที่ถูกติดไว้ด้านท้ายของลูกธนูนั้น จะเป็นตัวทำให้ลูกธนูวิ่งควงไปในอากาศ และมีผลในทำนองเดียวกันนี่แหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะครับ
นอกจากนั้นแล้ว การที่กระสุนปืนมีการหมุนควงไปนั้น ยังทำให้มีพลังงานมากกว่าอีกด้วย และแน่นอนครับว่า พลังงานทั้งหมดก็จะถูกนำไปสู่เป้าหมาย ซึ่งหมายความว่า อำนาจการทำลายเป้าหมายก็จะสูงขึ้นด้วยนั่นเอง และการที่ลูกกระสุนได้ถูกยิงออกไปจากปืนแต่ละชนิดนั้น จะมีร่องที่เกิดจากการวิ่งผ่านลำกล้องแบบเกลียวนี้ต่างๆกันไป ซึ่งนักนิติวิทยาศาสตร์ใช้ร่องรอยตรงนี้แหละ ในการตรวจสอบว่าลูกกระสุนที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุ ถูกยิงจากปืนกระบอกไหนนั่นเองครับ
หรือ น่ากลัวจังเลยครับ
ครับ ที่จริงก็น่ากลัวอยู่ไม่น้อย แต่อย่างที่เราบอกมาตั้งแต่ต้นล่ะครับ ว่าเราลองเอาหลักฟิสิกส์มาอธิบาย และเล่าถึงพัฒนาการด้านต่างๆ ของอาวุธชนิดนี้เท่านั้นเอง เอาล่ะเราลองมาดูด้านอื่นๆกันบ้างดีกว่าครับ เราคงพอจะนึกออกว่าตอนต้นนั้นผมพูดถึงการอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงเส้นกันไปแล้ว ที่ทำให้ปืนที่ยิงออกไปสะท้อนกลับ ในปัจจุบันปืนสมัยใหม่ที่เรียกว่าปืนแบบกึ่งอัตโนมัติ ก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการขึ้นไกเพื่อยิงนัดถัดไป และคัดปลอกกระสุนออกมาจากรังเพลิงด้วยนะครับ เราลองมาดูกลไกตรงนี้กันครับ กระบวนการเริ่มต้นขึ้นก็คือการขึ้นลำกล้องครั้งแรกโดยอาศัยการดึงด้วยมือ ซึ่งเป็นการเอาลูกกระสุนเข้าไปในรังเพลิงครับ หลังจากนั้น เมื่อถึงกระบวนการเหนี่ยวไก ก็จะทำให้เข็มแทงชนวน ทำให้ลูกกระสุนถูกจุดระเบิด หัวกระสุนจะวิ่งออกไป และเกิดแรงสะท้อนกลับเนื่องจากการอนุรักษ์โมเมนตัม ในปืนแบบกึ่งอัตโนมัตินั้น ส่วนที่ทำหน้าที่ขึ้นลำกล้อง จะเลื่อนกลับมาทางด้านหลัง โดยแรงจากการจุดระเบิด ซึ่งเป็นการนำเอาส่วนหนึ่งของโมเมนตัม ที่ทำให้เกิดแรงสะท้อนกลับมาใช้ในการขึ้นลำกล้อง และปล่อยให้กระสุนนัดถัดไปวิ่งเข้าไปยังรังเพลิงนั่นเอง ซึ่งกลไกตรงนี้ก็แตกต่างจากปืนลูกโม่ ที่โมเมนตัมของปืนทั้งหมด จะถูกถ่ายทอดไปยังผู้ยิงทำให้เกิดแรงสะท้อนกลับมากกว่า
เข้าใจแล้วล่ะครับอาจารย์ ผมเพิ่งรู้ว่าเราสามารถใช้หลักฟิสิกส์ในการอธิบายหลักการทำงานของปืน และลูกกระสุนได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับกราฟีน ส่วนใหญ่แล้ว เทคโนโลยีทั้งหลายที่เราเห็นและเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ก็มีหลักการที่เข้าใจได้ไม่ยากนัก และมาจากวิทยาศาสตร์พื้นฐานเสียส่วนใหญ่ล่ะครับ สำหรับวันนี้คงมีเรื่องมาเล่าให้ฟังแค่นี้ก่อน ไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ